สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัสคนเดิมครับ มื้อนี้ครับวันที่ 27 สิงหาคม 2568 ครับ มื้อนี้ครับจะมีแนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับผมเนาะเป็นของเลขล็อกจากกทมนะครับ ล่างอย่างเดียวครับผมเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามเด้อครับผม กดไลค์กดแชร์ครับผมเนาะ แม่น้องคำแพงกลับมาจากลาวแล้วครับเมื่อวานนี้ครับผมเนาะไปหับมาครับผม นี่ครับ
เกือบบ่ได้มาแล้ว
ทำไมไม่ได้มา
รถไฟเขาไม่วิ่งไง
รถไฟอะไร
รถไฟฟ้าความเร็วสูงไง
รถไฟจีนเหรอ
ใช่ เขาไม่วิ่ง
ทำไมไม่วิ่งอ่ะ
ไม่รู้เพราะว่าเขาว่าพายุเข้าเขาไม่วิ่ง
สงสัยคนขึ้นน้อยหรือเปล่า
ไม่โอ้ยคนขึ้นหยังตั๋วเขาจองเต็มไว้เบิดล่ะแต่ว่าแม่นแต่ว่ารถบ่แล่น2-3มื้อวันที่25ว่าสิมาแต่วันที่25พู้นแหละก็เลยถ้ารถไฟบ่ได้เมื่อวานนี่ก็เลยจองตั๋ว
แมนบอ
ที่เครื่องบินจองตั๋วเครื่องบินเอา
ขึ้นเครื่องบินมาเหรอเท่าไหร่จากลาวมา
แม่น จากหลวงพระบางมาเวียงจันทน์ พัน มัน1.4 ล้านเนาะ1.4 ล้านปลาย ก็เป็นพันอัน2,000
2,000นะ แมน
2,000 กว่าบาท
2,000 กว่า
2,000 กว่าบาท
จากหลวงพระบางนะครับผมเนาะขึ้นเครื่องบินมาที่ลงเวียงจันทน์ครับผมเนาะ2,000เนาะประมาณนี้เนาะ
แม่น
ประมาณ2,000 ครับ
40 นาที จากหลวงพระบางมาลงเวียงจันทน์
มีอะไรมาฝาก FC หน่อยมีของดีอะไรบ้างโฆษณาสินะ สั่งอะไรมา
อ๋อ อันนั้น
เฉพาะคนที่สั่งจองเนาะค่อยได้เนาะ
แม่นแม่นคนที่สั่งจองมาจึงสิจองมาให้เด้อค่ะเพราะว่าราคามันจะอันนั้นแน่เนาะ
เรียนอะไรเราถามสิ
อันนี้จะเป็นเหรียญมงคลรุ่นอันอายุวัฒนะ
อายุ เหรียญ เหรียญรุ่น อะไรเนี่ย
อายุวัฒนะมงคล
อายุ ใช่ใช่ รูปยืน
รูปยืนอันนี้จะเป็นรูปไข่ครบรอบ81พรรษาของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท
ครบรอบเท่าไหร่ ครบรอบอาเจ็ดพรรษา
81พรรษา
เฉพาะคนที่สั่งมาเขาสั่งมาให้เนาะ
แม่นเพราะว่ามี
นี่ครับ
FC ของแม่น้องคำแพงสั่งไปแล้ว4 เหรียญ
อ๋อ สี่เหรียญแล้ว
เหลือแค่2เหรียญนี่ค่ะ เหรียญยืนเหรียญหนึ่งแล้วก็เหรียญไข่เหรียญหนึ่ง
ดูข้างในสิเป็นกล่องดูข้างในสิ
อันนี้จะเป็นเหรียญ ทองแดงเหมือนกันแต่ว่าอันนี้ลมลุ้ง
สวยนะครับเนาะ
สวย
เป็นรูปของหลวงปู่ศิลา
เห็นว่าอันแม่นผู้ใดบ่นั้นฟ้าวรีบจองไว้เด้อเพราะว่า
เดี๋ยว
เดี๋ยว
เดี๋ยวผมดูก่อน
เดี๋ยวเพิ่นปล่อยออกแล้วเพจใหญ่เพิ่นปล่อยออกแล้วมันจะราคาสูง
นี่ครับผม รับประกันของแท้นะครับผมเนาะ
ของแท้แน่นอนค่ะจาก
นี่ครับด้านหน้าครับผม แล้วก็ด้านหลัง
อันนี้จะเป็นเหรียญยืน
อันนี้เหรียญยืนเหรอ
ใช่
ไหนดูซิเหรียญยืน
อันนี้จะไม่ได้ลงนุ้งเป็นทองแดงธรรมดา
เป็นทองแดง เหรียญยืน
นี่สวยค่ะ
อันนี้ก็สวยนะเนี่ย
สวยมาก
นี่มันทองคล้ายๆทองเหลืองนะเนี่ย
ทองเหลืองทองแดงเหลือง
ไม่รู้เหมือนกัน
ทองแดง
อันนี้รูปยืนนะครับผมเนาะ
เพิ่นก็เขียนไว้อยู่ไหนล่ะ
เขียนมาอยู่บ่ เนื้ออะไรก็เขียนมาหรือเปล่า
เนื้อแดงเนื้อทองแดงนั่นแหละ
แล้วก็ เจ้าสัวเหนือดวงนะครับยังมีอยู่นะครับผมเนาะ
เจ้าสัวนาดวง
นี่ครับ
ยังกี่อัน2 4 6 8
เฉพาะอันนี้พวกนี้เนาะกล่องชมพูเนาะ
แมน
เฉพาะนี้ถ้าสั่งมาครับผมเนาะเราจะสั่งมาให้อีกครับผมเนาะ
แมนจะ
เฉพาะคนที่สั่งจองเท่านั้น
เฉพาะแต่คนที่สั่งจองมาเท่านั้นค่ะ
แม่นนี่ครับ เฉพาะคนที่สั่งจองเท่านั้นนะครับเหรียญพวกนี้นะครับเดี๋ยวผมสั่งมาให้ครับผมเนาะ
เหรียญเงินก็มีแต่ราคามันสูงแฮง
อ๋อราคาสูง
แมนราคาสูง
จับขึ้นสิเดี๋ยวเห็นมันมืดเกิน ขึ้นจะสวย
สวย
นี่เป็นกล่องอ้าว
ที่ว่าคนอยากได้เหรียญยืนเหรียญอันรุ่นเหนือดวงเนาะของหลวงปู่เนาะ
ว่าแมนที่ว่าเหรียญยืนเป็นรุ่นนั้นนะที่เข้าไปนะรุ่น
มัน รุ่นอย่างก็
อะไรแล้วเข้าไปตะกอนนะ รุ่นรวยอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้ว
รวยล้านล้านบ่
แมนเหรียญยืนแพงตัวนั้น
รวยล้านล้านแพง อันนั้นธรรม
<coughs> อันนี้รุ่นใหม่เนาะนี่เนาะ
ทองแดงธรรมดานี่ก็ยัง 8,000 9,000 แล้วเนาะ
แมนอันนี้รุ่นใหม่เนาะ
แม่นอันนี้รุ่นใหม่
อันนี้เพิ่งปลุกเสร็จนะครับเหรียญรุ่นอายุวัฒนมงคลครับผมเนาะครบรอบ
เพิ่งทำพิธี 81 พรรษา
81 พรรษาครับผมเนาะนี่ครับ อันนี้ด้วย วางไว้ข้างบนที่มันจะสว่างมันจะมองเห็นโอเค
สวยปะ
นี่สวยงามมากครับผมเนาะ สามารถสั่งจองมาได้ทางแม่น้องคำแพงครับเนาะหรือว่า
ค่ะเดี๋ยว
ทางเบอร์ผมก็ได้นะครับที่
ผู้ใด
0652417438 นะครับ
แม่นผู้ใดจองมาแม่เพ็ญก็จะจองนำเพิ่นไว้ให้
แมนสั่งจองไว้ให้ นี่ครับ อ่ะโอเคครับผมเนาะ
โอเคค่ะ
คลิปนี้ครับผมเป็นของ เลขล็อกจากกทมล่างอย่างเดียวนะครับนำมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับผมเนาะพอดีครับผม เมื่อคืนนี้ครับประมาณทุ่มหนึ่งครับผมโทรหาเพิ่นว่า พหัสงวดนี้สัญจรนะไม่พลาดแน่นอนนะ พี่รับประกันเลยจำได้ไหมสัญจรงวดก่อนนะของพี่นะเข้าตรงๆนี่ครับผมเนาะ อีกอย่างหนึ่งครับผม FC ทางช่องก็ถามมาเยอะมากครับผมเนาะให้ผมตาม เลขล็อกจากกทมให้หน่อย นี่ครับ ไปครับผมเนาะไม่เป็นการเสียเวลาครับผมเนาะจะไปเขียนเลขล็อกจากกทมให้ FC ทางช่องครับ มาครับผมเนาะจะพา FC ทางช่องมาเบิ่งแนวทางของเลขล็อกจากกทมล่างอย่างเดียวนะครับ เพราะว่า เมื่อวานนี้ครับผมเนาะเมื่อคืนนี้ครับ ประมาณทุ่มกว่าครับผมเนาะผมโทรหาเพิ่นว่าพหัสงวดนี้นะ เลขของพี่นะมั่นใจมากนะฝากบอก FC ด้วยครับผมเพิ่นแจ้งข่าวมาครับผมเนาะ มาดูเลขล็อกจากกทมล่างอย่างเดียวดีกว่าครับ อีกอย่างหนึ่งครับผมเนาะ เลขเพิ่นบ่หลายคู่ครับผมเนาะ วิ่งล่างตัวเดียวแล้วก็จับคู่ให้สองคู่นะครับ เลขล็อกจาก กทม. ครับ เลขล็อกจาก กทม. ครับ เลขล็อกจาก กทม. ครับ ล่างอย่างเดียวครับ เลขล็อกจาก กทม. ล่างอย่างเดียวนะครับ เลขล็อกจาก กทม. ล่างอย่างเดียว งวดนี้ให้มาครับผม งวดนี้ให้มาครับ ให้ที่ 1 นะครับ ล่างครับ เด่นที่ 1 ครับ จับคู่ให้สองคู่นะครับ จับคู่ให้สองคู่นะครับผมเนาะ นั่นก็คือครับ 14 ครับ 17 นะครับ 14 17 นะครับ ลงวันที่ 1/9/68 ครับ ก็ถือว่าเลขบ่หลายตัวครับผมเนาะ เลขมีแค่สองคู่เองครับผม นี่ครับ <coughs> เลขล็อกจาก กทม. ล่างอย่างเดียวนะครับ งวดนี้ให้มาครับ ให้ 1 ครับ จับคู่ครับ 14 17 ครับ 14 17 นะครับ แคปหน้าจอเด้อครับผมเนาะ ส่วน FC ทางช่องถามมาว่า พหัสช่วยตามแม่สระบุรีโค้งสุดท้ายหน่อยนะ เดี๋ยวมื้อนี้ เดี๋ยวผมลองโทรถามเบิ่งครับผมเนาะ ว่าแม่จะให้ไปครับผมเนาะ ก็ประมาณนี้ครับผม ก็สุดท้ายนี้ครับ ก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อครับผมเนาะ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองครับ ถ้าชอบครับ ฝากกดติดตามให้แน่ กดไลค์ กดแชร์นะครับ คลิปนี้ สวัสดีครับ